สวัสดีครับ วันนี้นะครับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรายังอยู่เรื่อง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เรายังค้างกันอยู่ นั่นก็คือปัจจัยของสังคมนั่นเองนะครับ เราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ ปัจจัยทางสังคมที่มีผลส่งต่อการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการชุมชน คือปัจจัยด้านสภาพแวดล้อม ที่เกิดขึ้น จากการสร้างสรรค์ของคนในสังคม เช่น ความเจริญของบ้านเมือง ความสะดวกสบายในการเดินทาง ความเจริญด้านเทคโนโลยี ความมั่นคง ปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน และวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนครับ การพัฒนาด้านความเจริญของบ้านเมืองที่มีถนน มีรถไฟ มีเครื่องบิน ทำให้การเดินทางสะดวกรวดเร็ว การสร้างเขื่อน การขุดคลองชลประทาน และการขุดน้ำบาดาล ทำให้มีน้ำใช้อย่างทั่วถึงได้มากขึ้น ผู้คนจึงมีทางเลือกในการตั้งถิ่นฐานมากขึ้น ในเขตเมืองที่มีความเจริญและมีไฟฟ้า น้ำประปาทั่วถึง มีถนนและรถสาธารณะที่สะดวก จะมีคนอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากกว่าในเขตพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ผู้คนที่อาศัยอยู่นะครับ ยังมีอาชีพที่หลากหลาย ไม่ได้ทำการเกษตรเป็นหลักเหมือนเมื่อก่อน แต่มีทั้งอาชีพครู ช่างตัดผม ช่างตัดเสื้อ แพทย์ พ่อค้า แม่ค้า ทำงานบริษัท และอีกหลากหลายครับ ผู้ที่ทำอาชีพเหล่านี้มีอยู่ทุกที่ไม่จำเป็นต้องเลือกตั้ง ตามบ้านเรือน สภาพภูมิศาสตร์ เพียงอย่างเดียวดังนั้น คนที่ทำงานในเมืองจึงต้องตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ในเมือง ส่วนคนที่ทำการเกษตรกรรม ยังเลือกตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ที่ชนบท ด้านความปลอดภัยในชีวิต ผู้คนที่อยู่อาศัยในเมืองหรือชุมชนที่มีความปลอดภัย ไม่มีโจรชุกชุม หรือมีปัญหาอาชญากรรม แต่ในบางครั้งก็จำเป็นต้องประกอบอาชีพที่อยู่ในเมืองที่มีความไม่ปลอดภัย ในการดำรงชีวิต และทำให้บางคนไม่สามารถย้ายที่อยู่ได้นั่นเองนะครับ บางคนนะครับที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่มีวัฒนธรรมประเพณีเดียวกัน เช่น คนที่อพยพไปอยู่ต่างถิ่นหรือต่างประเทศ มักเลือกไปอาศัยอยู่ในชุมชนของคนที่มีเชื้อสายเดียวกัน เพราะรู้สึกใกล้ชิด และมีความคิดความเชื่อ มีการดำรงชีวิตที่คล้ายกัน เช่น คนจีนที่ไปอยู่ต่างถิ่น นิยมตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตชุมชนคนจีนด้วยกันนะครับ อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมานี่ก็คืออยู่ที่ไชน่าทาวน์ที่เยาวราชนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ สังเกตดูว่าสถานที่แห่งนี้ก็จะมีคนเชื้อสายเดียวกันเนี่ยอยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็คือคนไทยเชื้อสายจีนนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูเนี่ยจะมีให้เด็กๆตอบคำถามนะครับ อยู่ทั้งหมด 3 ข้อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะทำใส่สมุดหรือจะทำใน Google Form ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ทำใส่สมุด คุณครูอนุญาตนะครับ ให้ไม่ต้องเขียนโจทย์ก็ได้นะครับ โจทย์มีดังนี้มีทั้งหมด 3 ข้อนะครับ ข้อ 1 นักเรียนคิดว่าผู้ที่ประกอบอาชีพใดบ้างที่มักจะอาศัยอยู่ในเมือง ข้อที่ 2 นักเรียนคิดว่าผู้ที่ประกอบอาชีพใดบ้างที่มักจะอาศัยอยู่ในชนบท ข้อที่ 3 นักเรียนคิดว่าผู้คนในปัจจุบันมักตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณใด เพราะเหตุใดนะครับ มีทั้งหมด 3 ข้อครับ ถ้าใครทำเสร็จแล้วสำหรับทำใส่สมุดเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจฟังนะครับ อย่าลืมส่งงานกันนะครับเด็กๆ